บ้านตุ๊กตาไอดาริสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องแนนคะอ่าป้านุชส่งงานรวมไปก่อนเลยนะ อันนี้ตู้ปลานะคะ ใส่ถ่านเล่นได้นะ โอเค น้องหมุนปกติแล้วนะคะ เคสนี้เปลี่ยนมอเตอร์ด้วยนะคะ เพราะว่ามอเตอร์ข้างในเสีย ก็ทำสายไฟให้ใหม่ด้วย เดี๋ยวคลิปส่งงานที่เป็น behind the scene แล้วก็คลิปส่งงานจะส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าเตาผิง อ่า ไฟติดนะคะ นี่ฝา แล้วก็เตียงนอนป้านุชไม่ค่อยมีถ่านมาทดลองให้เลยที่ชาร์จนี้ก็หาไม่เจอ อ่า อ่า ติดแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปส่งงานจะตามมาอีกครั้งนะ โอเค ยาวหน่อยนะคะคลิปนี้เพราะว่าอยากจะอธิบายให้น้องได้ได้ได้เห็นว่ามันมันส่งงานแล้ว ส่วนเค้กอันนี้นะคะป้านุชไม่มีไม่มีถ่านรุ่นนี้เลยต้องแฮกระบบเอา ก็แฮกระบบแบบนี้ ทีนี้ ข้างในซ่อมเสร็จหมดแล้วนะคะ วงจรเขาเสีย ก็ต้องมีป้ายเค้กแบบนี้แล้วก็ไฟจะติดนะคะ จากนั้นเป่าไฟก็จะดับ กดแบบนี้ไฟจะติด เป่าไฟก็จะดับ เดี๋ยวป้านุชแถมไปให้นะ ถ้าน้องแนนหาเจอน้ำจะเป็นป้ายเค้กอะค่ะ เนี่ย กด พอไฟติด แล้วเป่าลมไฟก็จะดับ โอเคนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน <laughs> ป้านุชต้องแฮกระบบเอานะคะ เพราะว่าถ่านไม่มีค่ะ ถ่านไซส์นี้ไม่มีเลย แล้วก็ที่มีเคยซื้อมาตอนนั้นซ่อม มันก็คายประจุพังหมดแล้ว นานมาก คือไม่ได้มีเคสที่ใช้ถ่านแบบนี้มาบ่อยๆอะค่ะ พอซื้อมาเป็นแผงมันก็จะเสื่อมสภาพ แล้วก็ถ่านชาร์จส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำรุ่นนี้อะ นี่เดี๋ยวป้านุชแถมป้ายนี้ไปให้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วอันนี้ แล้วก็ตู้ขัดให้เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็เรียบร้อยคลิปส่งงานรู้สึกจะส่งแล้วกระจก กระจกใสๆสวยๆเลยด้านในนะคะ กับก๊อกน้ำเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็เหมือนกันกระจกบานใหญ่เดี๋ยวจะมีคลิปส่งงานให้อีกทีนะ อันนี้ด้วย <laughs> มือโดนมีดบาดนะเมื่อวานซืนอ่ะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตู้นี้ ตู้สนุปปี้นะคะ ขัดได้เล็กน้อยนะ ออกไม่หมดค่ะ ต้องเปลี่ยน ถ้าอยากจะให้ใหม่ต้องเปลี่ยน แล้วก็สาเหตุที่เป็นเพราะว่าใส่กับขนมเบเกอรี่ที่เป็นเรซินหรือว่าเป็นพวกพลาสติกผสมอะค่ะ มันก็เลยทำให้สีหม่นลง อันนี้ร้ายแรงกว่าอีกนะคะ ถ้าจะทำก็คือต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย ก็คือสองชิ้นนี้ป้านุชไม่ได้ทำให้นะ สองชิ้นนี้ไม่คิดสตางค์ ไม่ได้ทำใหม่ให้ อันนี้ขัดไปนิดหน่อยก็ไม่ไม่ไม่คิดสตางค์ อ่า ด้านในอะค่ะ เนี่ย มันเป็นรอยละลายนะคะ จุดต่างๆ พวกนี้เป็นรอยที่เกิดจากอะคริลิกละลาย อะคริลิกละลายเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างก็คือวัสดุที่เป็นยางค่ะ วัสดุที่เป็นพวกยางนะคะ น้ำยางมันจะมีสารกัดกร่อน มันก็จะไม่ถูกกับอะคริลิก เพราะฉะนั้นเคสนี้ทำไม่ได้นะคะ เพราะมันละลาย จะขัดก็คือขัดไม่ได้ มันจะกินเนื้ออะคริลิกไปหมดเลย ก็คือต้องเปลี่ยนทั้งอันนะคะ หรือไม่ก็ต้องหาซื้อตู้ใหม่นะ สองอันนี้ไม่คิดสตางค์ แล้วก็สองอันนี้ไม่คิดสตางค์นะคะ กระจกกับก๊อก ก้านลูกโป่ง อ่ะไม่คิดสตางค์นะ ตรงนี้ไม่คิดสตางค์ ที่เหลือนี่คืออันนี้ก็ไม่ได้คิดสตางค์อ่ะอันนี้ไม่คิดสตางค์ที่สัญญากันไว้ ที่เหลือขออนุญาตเก็บสตางค์นะคะ ทีนี้ประตูประตูป้านุชทำเดือยสปริงให้แล้ว ป้านุชทำอ่าป้านุชทำเดือยสปริงให้แล้วนะคะ วิธีการใส่ก็เหมือนคลิปที่ป้านุชเคยบอกเนี่ยเป็นสปริงนะคะ แต่เดือยสปริงนี้จะหลุดมันอาจจะหลุดได้นะ เพราะฉะนั้นเวลาใส่ต้องระวัง สมมตินี่เป็นคานประตูใช่ไหมคะ ให้ใส่ฝั่งนี้ไปก่อนให้ลงรู พอลงรูเสร็จปุ๊บมันจะมีช่องว่างนิดนึง ให้ใช้ไม้บรรทัดหรืออะไรเหล็ก หรือว่าอะไรเรียบๆอะค่ะ กดให้สปริงลงแล้วก็ค่อยๆสอดเข้าไป พอสอดเข้าไปปุ๊บพอถึงรูปั๊บสปริงจะเด้งขึ้นมาค้างอยู่ในรูเอง ประตูก็จะติดแน่นนะคะป้านุชทำสองฝั่งคานงัดกันให้อยู่ก็คือด้านนี้จะทำข้างบน ด้านนี้จะทำข้างล่างให้อยู่นะคะ นี่เป็นสปริงเหมือนกันเลยนะเนี่ยกดแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมานะคะ ทั้งสองประตูเลยนะ กดแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาเนี่ยกดแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมา เนี่ย ระยะการเด้งมันอาจจะน้อยหน่อยนะคะ แต่พอใส่ลงรูแล้วเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาแน่ๆเนี่ย ดังแป๊กแป๊ก อ่ะเนี่ย เนี่ย ระยะการเด้งมันอาจจะน้อยหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ใส่ลงรูแล้วพอมันเด้งขึ้นมันก็จะค้างประตู จากนั้นน้ำพุน้ำพุอันนี้ป้านุชส่งคลิปส่งงานแล้วเนาะไม่ได้แกะแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีฐาน test ให้แล้วนะ ถ้าน้องมีปัญหาอะไรยังไงอีกก็คงต้องเปลี่ยนแผงวงจรข้างในทั้งหมดเลยป้านุชก็เดี๋ยวจะห่อให้อย่างดีกลับไปเหมือนเดิมนะ โอเคเรียบร้อยแล้ว ส่งกลับไปทั้งหมดก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ชิ้น สิบหก ชิ้นนะคะ ยังค้างอยู่ที่ป้านุชอีก สาม ชิ้นก็คือไฟ ไฟที่เป็นไฟถนน น้องอะไรอ่ะ ไอ้เจ้าตัวเล็กอะค่ะ ไอ้เจ้าลูกหมีตัวเล็กอะค่ะ ชื่ออะไรแล้วนะป้านุชก็ลืมแล้ว แล้วก็อีกอันนึงก็คือเอ่อไฟเหมือนกัน สองเคสที่เป็นไฟอะค่ะ ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะ อีกอันนึงเป็นอะไรแล้วนะ อ๋อเคสตู้ตู้ตู้ ตู้ที่ป้านุชขัดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าด้านในเนี่ยรอแผง รอแผงถ่านรางถ่านนะคะ เพราะต้องเปลี่ยนหมดเลย สารเคมีมันกัดพังละลายหมดเลย โอเค เรียบร้อยแล้ว ส่งกลับบ้านเท่านี้ก่อนนะคะน้องแนน ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็เอ่อขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะ ขอบคุณที่ไว้วางใจให้ป้านุชฟื้นคืนชีพเด็กๆให้ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ